สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิ๊กตี๋ชี้บอลนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปติดตามฟุตบอลสวีเดนออนสเวนคานนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมฮัมมาบี้นะครับผมทีมอันดับที่สี่ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมเดเกฟอร์สทีมอันดับที่แปดของตารางนะครับที่สนามทีอารีนานะครับเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีของบ้านเราแล้วครับผม ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของการพบเจอกันของทั้งสองทีมสิบเกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าทีมฮัมมาบี้นะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายเอาชนะทีมเดกฟอร์สไปได้ถึงแปดครั้งครับเสมอกันสองครั้งนะครับผม เรามาดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทางด้านฮัมมาบี้ทีมเจ้าบ้านกันหน่อยดีกว่านะครับฮัมมาบี้ทำผลงานได้ดีนะครับห้าเกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะไปสองเกมเสมอสองเกมและแพ้เกมเดียวก็คือการแพ้ล่าสุดให้กับทีมบันบี้นะครับในบ้านของตัวเองสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดของทีมเดกฟอร์สถือว่าทำผลงานไม่ดีนะครับเพราะว่าแพ้ไปสามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับล่าสุดก็คือการเปิดบ้านเอานะครับแพ้กับทางด้านโกเตบอกนะครับสามประตูต่อหนึ่งในบ้านของตัวเองนะครับเรามาดูความพร้อมของก่อนเกมนะครับของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่า เรามาดูความพร้อมของเจ้าถิ่นฮัมมาบี้นะครับวันนี้จะไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นหรือผู้เล่นบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยจะวางนะครับแดนกลางอย่างทางด้านนะครับเทสฟันเตสเตกีนะครับคอยปั้นเกมนะครับให้กับสามประสานในแดนหน้านะครับอย่างทางด้านนะครับมอนตาเดอร์มัดเย็ดนะครับซาบัสเตียนทูนิติกนะผมและเปาลอสอาบาฮัมนะครับที่จะคอยล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับใช้สามทีเอใช้สามตัวเลยทีเดียวสำหรับกองหน้าของทางด้านฮัมมาบี้ครับ ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่างทางด้านเดกฟอร์สกันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้จะขาดนะครับตัวผู้เล่นอย่างทางด้านยูฮันนี่พิคคาเลเนนนะครับกองหลังตัวสำคัญที่ติดโทษแบนนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะมาในการจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยจะใช้มิดฟิลด์นะครับตัวรุกอย่างทางด้านมาคัตลัตเฟอร์ตี้นะครับกับทางด้าน เอเลียสบาซูมนะครับสามประสานในร่วมกันนะครับใน แดนกลางนะครับโดยจะมีกองหน้าตัวเป้าอย่างทางด้านโอมาฟาไลนะครับคอยจบสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับผม เจ้าถิ่นฮัมมาบี้เองนะครับถือว่าทำผลงานนะครับในหกเกมแรกถือว่าทำผลงานดีนะครับเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมแล้วครับผม เสมอหนึ่งเกมแล้วก็ชนะเอ้ยเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้อีกเกมเดียวถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับและสถิติการเจอกันของฮัมมาบี้กับทางด้านโกเตฟอร์สก็ถือว่าฮัมมาบี้เล่นได้ดีกว่าวันนี้นะครับสภาพแวดล้อมทุกอย่างครับตกอยู่ที่ฮัมมาบี้ทีมอย่างเจ้าบ้านฮัมมาบี้มีโอกาสนะครับเก็บชัยชนะได้สูงสุดครับผมว่านะครับดูแล้ววันนี้นะครับน่าจะเสร็จทางด้านฮัมมาบี้ อย่างน้อยมีหนึ่งประตูให้เห็นนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นนักลงทุนนะครับน่าจะรอนะครับประตูที่สองได้เลยผมว่าน่าจะเกิดขึ้นให้เห็นสำหรับประตูที่สองเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ให้เชียร์ทีมอย่างที่นั่นฮัมมาบี้มีโอกาสสุขสมหวังกว่าละกันนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับอยากได้แนวทางได้มากกว่านี้นะครับทางบ้านผมนะครับมีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับคอยพาท่านไปสู่ความประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นนะ แอท บี ที เจ็ดสิบแปด เข้ามาร่วมกันนะครับ อยู่ในบ้านของบิ๊กตีได้นะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาในตอนนี้บ้านเราจะมีของสมนาคุณก็คือเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะครับจัดส่งฟรีให้กับท่านถึงที่เลือกสีเลือกสโมสรเลือกไซส์ไปใช้งานนั้นได้เลยนะสำหรับวันนี้ให้ท่านเชียร์ทีมอย่างอัมมาบี้ไปดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ